สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ มาดูควายค่ะ FC มาดูควายนะคะ โอ้ อันนั้นนะแม่ได้กี่ลูกแล้ว นี่เคี้ยวเอื้องอยู่นี่ ไม่ได้แทงเข่านี่แม่นี่ โอ้ ตัวเดียวเนาะ โอ้ สวยนะคะ FC เพิ่งเห็นควาย เห็นแต่ในรูปนะคะ แต่เพิ่งเห็นวันนี้ละ ก็เลยมาดู เอ้า อันไหนตัวผู้น่ะ โอ้ อันนั้นน่ะตัวผู้เนาะ FC มาดูควายของแท้นะวันนี้ พามาดูควาย อือหือ ป้าทำได้เยอะแท้ โอ้ ตัวผู้เนาะ นึกว่าตัวเมีย นี่ อันนี้นะ นี่ อ๋อ ไปลูบ คุณพ่อไปลูบ อันนี้ผู้ชายทั้งหมดบ่ ตัวผู้ทั้งหมดบ่นี่นะ โอ้ คือหมานแท้เนาะ <laughs> โอ้ย ตัวผู้ทั้งหมดเลย ขี้วัว ขี้ควายก็เยอะมากนะคะ FC นี่ เออ มาน้อยนี่ ไม่มีตัวเมีย ลำเพิ่นไม่ได้แทงเข่าเลยเนาะนั่นนะ
บ่ได้แทงไหน
ปล่อยให้กินเลยเหรอเนาะหญ้าเนาะ อันนี้ก็มีลูกแล้วเนาะ อันนี้กะ
มีแล้ว
โอ้ ขนแดง
โตแล้ว
มีลูกทุกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ป๊าด ได้ 11 ตัว หลายแท้ควาย อันนี้เขาตู้
มาได้ มันดูดได้ มันดูดได้
ตัวใดดูด
ยันมันขาดแล้ว ขาดออกจากคอมันหั่น
ฮะ ตัวใด
แม่ผู้มันวนแล้ว
ตัวผู้นั่นแล้ว มันผิดกลิ่นเนาะ มันก็เลยวน
มันผิดกลิ่น
<laughs> โอ้ย หูแท้
ไอ้เรามันหูมันแห่แท้ มืดแท้
<laughs> มันไม่เคยเห็นเลย มันก็ดูล่ะ อันนี้ละเนาะ ตัวผู้ที่ผสมมันนะบ่ โอ้ อ้าว <laughs> ดมตูดแล้ว
ไอ้หนุ่มเลี้ยงควาย
โอ้ อันนี้ก็สระที่มันแมบเนาะ หนอง
ตัวพุทธจากลูกก็ตัวนั้น
ไม่แห้งบ่นี่นะบ่ ไม่แห้งจักทีบ่
แห้งอยู่ยามแลง
อือหือ อ้าว เขามันนะตู้คักแท้นี่ นี่ โอ้ ยามแลงก็แห้งแล้วไปเอาในสนามนะ แล้วมันไปอาบห้วยทรายบ่บัดนี้
ต่อออกมาแล้วมันกินมา
โอ้ยเราก็บ่ได้แท่งเข้าจักตูเนาะ สบายแท้ โอ้หญ้านะดูสิเฟืองไม่มีแม้แต่เม็ดเดียว เฟือง
นาอื่นแล้ว
โอ้ไปเลี้ยงนะไปกินนาคนอื่นเขาเนาะ
แล้วจังมาเลี้ยงนะตะโข
โอ้คักแท้ ก็ต้องเสียสละแล้วเนาะคนหนึ่งไปเลี้ยงควายทั้งวันละเนาะ
เฮ้ย
สองคนหุ่น
จองปุ่น
โอ้สองบ่นี่นะ คนเดียวไม่กุ้มนะ FC เพราะว่า10 กว่าตัวนะคะนี่
แล้วหมดกุ้ม
โอ้ย
แล้วควายโฉงเจ้ามันก็เลี้ยงโฉงคน
โอ้ งามงามควายงามนะคะ FC ต้องมีขี้โคลนนะคะ ควายถ้าสมมติไม่มีขี้โคลนก็ไม่ใช่ควาย โอ้มีไก่ด้วยนู่นนู่นนู่น โอ้ งามงาม ตอนนี้มันไม่เคยเห็นเรามันก็มองเป็นธรรมดา นี่จึ้งใส่เลย FC
ได้ลูกเดียว
เฮาหญ้าติ๊กตุงนั่นนะบอก
เต้ามันมันได้เขาว่าควายกูมัน
อันไหน
พูดตัวยืน
มันมันแล้วแต่เก่า
อ่ะแล้วได้ลูกปีนี้บอก
เออ
โอ้
มันมัน
มันงามเกินเนาะ
มันเป็นตัวผู้บ่มีพ่อ
บ่มีตัวทึกเนาะ
โอ้
แล้ว
ใช่
อืม
แล้วผสม
ออกปีนี้เนี่ยชาวว่าโคม
อืม
ตัวนั่นตัวนั่นตัวนั่น
อันนี้นะควายอันนั้นบอกของ
แม่เตอ
โอ้
ก็แหวน
งามแท้เฮ้ย อันนี้ก็ได้ลูกมาแล้วป้า
ตู้ซีดินแท้ตัวนี้
<laughs> FC เคยเห็นมันอยู่ในโทรทัศน์อยู่บนนี่นี่นี่เขามันน่ะ
ดื้ออยู่บ่นี่
ไม่ดื้อดูแล้ว ควายเขาแงบ
ควายเขาแงบ
อืม เอาไม่ให้บายเด้อนี่นะ เนี่ยตัวนั้นนะมาแล้วพ่อดูมันทำใส่นะ อืมเอาพ่อลองเอา <laughs> ว่ามีของดี <laughs>
ข้างดังใช่แล้วได้มีมาได้
ไปไปไป ต้องเพ่นแล้ว เพราะว่าเสือกมันขาดแล้วสิแลนนะเจ้า งามเนาะตัวนี้นะเนาะ เขามันน่ะงาม อันนี้บ่ลูกมันน่ะ
แล้ว
ยืนข้างๆนี่แหละเนาะ
ตัวผู้อีกลูกมันก็
ผู้หมดเลยแกบอกไม่มีผู้หญิงเลยสักตัว
ตัวนึงจะเวใดเป็นแม่ใด
โอ้ผู้หญิงตัวหนึ่ง
ตัวเดียวไม่ยิง
โอ้ผู้หญิงตัวเดียว
มีแต่ตัวทึก
โอ้ หลายแท้ๆค่ะนี่
ตัวใดแม่ตัวใดลูก มันปนปี
<laughs> จนหลงนะคะ หนูมันเยอะ แต่ก่อนนี้พ่อแม่ให้มาเนาะแล้วมาเลี้ยงแล้วหลายปีแล้วมันก็ขยายพันธุ์จนเต็มคอกนะคะนี่ มาสัมผัสควายตัวจริงวันนี้นะคะนี่ก็ตาหักหลาย
มันมาทาง
เอาเลย <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรแดงดำขาว ดอกคูณบ่
ยัง
ไปลูกไปกลับไป มาเห็นแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายก่อน
จักลูกตัวใดแม่ตัวใดตัวใดบอกจัก
นี่นะคะ เราก็ได้มาถ่ายแล้ว สวยๆไป
มันบ่แม่นเจ้าของ
ไม่ใช่เจ้าของแล้วก็ผิดกลิ่นด้วยได้
มันก็ผิดกินนะ
ถ้าผิดกลิ่นแล้วมันดีแล้วมันไม่วิ่งมาหาเรานะ
เชือกผูกไว้อยู่
เชือกผูกก็ตาม ถ้าตัวที่มันดื้อ
น้ำนี่พัดมา
โอ้อันนี้นะที่แมบเนาะ โอ้คักแท้ มองแมบควายเนี่ย FC
โอ่งนั่นก็ไว้กิน
เป็นอ่างเลยนะคะนี่ เป็นบล็อกบล็อกบล็อกไว้เลยนะคะ ก็เวลาร้อนก็จะลงตรงนี้นะคะ ลงอ่างนี่นะคะ นู่นนะคะ FC ดู โอ้นะคะ มาดูไว้เป็นแนวทางค่ะนะคะ ศึกษาเนาะ ศึกษาดูงานนะคะว่าควายนี่ กับวัวนะคะ อันไหนจะ ดูน่าจะเลี้ยงกว่ากันเนาะเราก็ได้ดูแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้พา FC นะคะ มาชมควาย ของพี่น้องบ้านก้นบุญของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ช่วยดูคลิปย้อนหลังนะคะ ดูโฆษณาช่องออบกกอกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ